แจ็คแฟนฉันตามรอยน้ำรพีภัทรทุ่มเงินหลักล้านซื้อควายเผือกแคระมาเลี้ยงเข้าสู่วงการควายไทยอีกคนแล้วสำหรับหนุ่มแจ็คแฟนฉันหรือเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ที่ตามรุ่นพี่น้ำรพีภัทรเอกพันกุลเข้าเป็นสาวกคนรักควายวันนี้แจ็คก็ได้มีควายเป็นของตัวเองแล้วโดยแจ็คได้มารับมอบน้องขุนแผนควายเผือกแคระตัวผู้จากอุ่นใจแสวงฟาร์มที่เจ้าของตัดใจมอบให้แจ็คช่วยดูแลต่อซึ่งแจ็คก็ได้ฝากตัวกับพ่อเลี้ยงเจและน้ำรพีภัทรรุ่นพี่ในวงการเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้แจ็คแฟนฉันยังได้ชวนเพื่อนสนิทอย่างมาริโอเมาเรอร์เข้าวงการควายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งควายเผือกขุนแผนตัวนี้แจ็คตั้งใจซื้อเพื่อเป็นของขวัญลูกชายน้องคากิที่กำลังจะคลอดเร็วๆนี้โดยแจ็คได้เปิดเผยว่ามารับควายเผือกเป็นตัวแรกในชีวิตตื่นเต้นมากรู้สึกดีมากจริงๆเหมือนเพิ่งเข้ามาในวงการนี้ซึ่งก็ศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วอยากจะให้มันออกมาดีวันนี้พร้อมแล้วและมีการวางแผนเตรียมที่พักหรือมีการเตรียมบ้านให้เขาอย่างดีดูแลเขาอย่างดีเหมือนลูกศึกษาทุกอย่างมาเป็นอย่างดีแล้ว และตั้งชื่อเจ้าควายเผือกตัวนี้ว่าน้องขุนแผนซึ่งน้องเดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นควายเผือกแคระตัวผู้ตัวตะมุตะมิน่ารักเมื่อถามว่าไปหลงเสน่ห์ได้ยังไงแจ็คบอกว่าเคยไปที่ฟาร์มของน้ำรพีภัทรที่บ้านนาจังหวัดนครนายกพอได้เห็นควายแล้วก็รู้สึกน่ารักและก็รู้สึกว่าน้องควายเผือกตัวนี้เป็นควายที่ย่อลงมาแล้วดูว่าเราเอาอยู่เรารู้สึกว่าเขาน่ารักคือเขาก็ต่างกันแค่รูปทรงอันนี้มันดูน่ารักจังเลยดูเล่นได้ไม่น่ากลัวแบบตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่ถ้าฝึกดีๆเขาก็น่ารักของเขา แต่ที่ผ่านมายังไม่ได้เจอน้องเห็นแต่ในรูปแล้วก็วิดีโอคอลเพราะไม่มีเวลาแต่พอเราเตรียมตัวมาเรามีคนดูแลเขาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็เหมือนเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วแต่กว่าจะได้น้องตัวนี้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันถ้าไม่ได้น้ำรพีภัทรช่วยเพราะเจ้าของน้องควายเขาก็เลือกคนซื้อเหมือนกันส่วนในอนาคตก็อาจจะมีตัวเมียให้เขาเพราะควายอาจจะเหงาและที่เอาเจ้าขุนแผนมาเพราะเรามีคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีที่พักที่ดอยหลวงเชียงดาวที่กำลังจะทำเสร็จในอีกสามเดือนนี้เราก็อาจจะเอาเขาไปอยู่โน่นในช่วงหน้าหนาวเพราะคนเวลามาพักน่าจะชอบขุนแผนจะไปขึ้นดอยแล้ว หลายคนอาจจะมองว่าเราเลี้ยงควายตามกระแสก็อยู่ที่คุณจะคิดยังไงเพราะก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็คิดดูก่อนว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนอกจากนี้แจ็คยังเผยว่าใบหม่อนกิติยาภรรยาคนสวยก็ชอบควายด้วยเหมือนกันเขามองว่าน่ารักเห็นด้วยไม่แอนตี้เอาไว้เผื่อให้ลูกมาเห็นแล้วลูกชายที่กำลังจะเกิดก็จะมาดูแลเจ้าขุนแผนต่อเป็นสมบัติให้ลูกเมื่อถามว่ามาริโอเมาเรอร์ก็อยากได้ควายเหมือนกันใช่ไหมแจ็คบอกว่าผมชวนโอ้แต่วันนี้โอ้ไม่ว่าง ตอนแรกนัดกันวันที่ สิบสี่ มิถุนายนแล้วก็เลื่อนอันนี้เราไม่ได้หลอกเพื่อนนะโอ้มันก็ชอบซึ่งถ้าเลี้ยงก็จะเอามาเลี้ยงด้วยกันแต่ต้องดูว่ายังไงคือผมชอบคุยกับโอ้ชอบเล่นของอะไรสไตล์เดียวกันคนก็จะชอบแซวผมว่าไปหลอกอะไรโอ้เขาคือผมยอมเป็นตัวโดนได้หมด แต่จริงๆผมก็ชวนหมดแต่ผมเป็นพวกชอบนำเสนอไงอยู่นิ่งไม่ได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะเสนอตลอดว่ามันเจ๋งแต่ก็จะไม่ทำอะไรเกินตัวนะครับแล้วอันนี้โอ้เขาก็มองว่าน่ารักด้วยควายแจ็คกับควายโอ้ผสมพันธุ์กันหัวเราะแต่ไอโอ้เนี่ยเดี๋ยวชวนทำอย่างอื่นเรื่อยๆไม่ต้องห่วงมันหนีผมไม่ได้หรอกถ้ามันหนีผมชีวิตมัน drop แน่ก็ยังไม่เคยทำธุรกิจด้วยกันเคยแต่คุยกันบ่อยๆ